เฮ้ย น้องพีเล่นได้เลยครับเล่นได้ตลอดชีวิตเลยพันนึงอ่ะ
เล่นได้ตลอดชีวิตเลยนะ
น้องพี่มีแฟนยัง
ยังครับ
ทำไมไม่มี
เพราะว่าไม่มีแฟน
เออกูไม่ถามละ
<laughs>
ตอบกวนส้นตีนกูจัด
แล้วพี่เค้กมีแฟนยัง
ไม่มีค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะมีอ่ะ
พี่จะมาเป็นเหรอคะน้องพี
ไอ้ตรงกลางเนี่ยเล่นได้เนี่ย
ไม่มี เฮ้ย ทำไมฉลามตัวนี้เล่นเก่งจังครับ
เล่นเก่งแล้วชอบไหม เฮ้ยไม่ตอบคือเฮ้ยอยากมาเล่นกับใจได้ไหม
ไม่เล่นกับใจเล่นเกม
อ๋อโอเคโอเค สวัสดีครับอยู่กับผมซายซีนะครับผมและคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นกับสตรีมเมอร์สาวนะครับผมเป็นคอนเทนต์ที่ผมคิดว่าไม่เคยทำนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยก็อยากลองมี feel แบบไปเล่นกับสาวบ้างเออซึ่งสตรีมเมอร์สาวที่ผมจะเล่นด้วยในวันนี้นะครับผมเล็งไว้แล้วช่องนี้เลยครับเจ้าเค้กนะครับถ้าถามว่าทำไมผมถึงเลือกช่องนี้ที่จะไปเล่นด้วยนะครับเพราะว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ผมรู้จักแล้วก็สนิทที่สุดครับแล้วก็เป็นคนที่ตรงสเปคผมที่สุดครับ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเล่นกับเจ้าเค้กกันเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ stream อยู่นะเดี๋ยวผมจะ donate ไปขอเลขห้องนะครับ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เฮ้ย น้องพีเล่นได้เลยครับเล่นได้ตลอดชีวิตเลยพันนึงอ่ะ
เล่นได้ตลอดชีวิตเลยนะ
มาเล่นเร็ว
สวัสดีครับพี่เค้ก
สวัสดีครับน้องพี่มาแบกพี่ใช่ปะเกมเนี้ย
ใช่ครับพี่ง่วงแล้วเหรอครับทำไมหน้าใน stream มันดูง่วง
ง่วงตั้งแต่ตื่นละ
<laughs> ง่วงตั้งแต่ตื่นคืออะไรวะ มาครับพี่เดี๋ยวผมแบกนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและ LINE แอด Golden เติมเกมเติมเกมได้ไม่อั้นพอมีแอดมินดูแลอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผมผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบการันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า สองแสน คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ พี่ล้างทรงครับมันจบไหน
จบบนครับ
จริงเปล่า
จากประสบการณ์การเล่นเกมมา มากกว่าหนึ่งปี
อืม
อืม
ประสบการณ์โชคชวนเนาะ
จบบนค่ะ
อุ้ยแดงผมหายอะพี่สาวล่างเยอะด้วย
อืมไม่รู้อ่ะ
เข้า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 เวทเลยเวทเลย ตีให้หน่อย โอ้ยไอ้นี่มันกันว่ะ ไอ้นี่มันกันบัฟว่ะ ไป
อ่ะ มันหลบเหรอ
ใช่ใช่มันหลบ เฮ้ยมาจากไหน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ชิบหายละ
อื
ลืม
ม
ขอโทษได้ไหม
น้องพี
<laughs>
ตายส
คริับขอโทษได้ไหมล่ะ
โคตรไก่อ่ะ
โอ้โหนั่นปากแล้วน่ะ เฮ้ยขึ้นมาน้อง เป็นพี่หรือเป็นน้อง
เป็นพี่ดิ
อ๋อคือเป็นได้แค่พี่น้อง
อืมเจ็บปะล่ะ
อืม โอ้ยไม่ใช่แล้ว หลบ
น้องพี่มีแฟนยัง
ยังครับ
ทำไมไม่มี
เพราะว่าไม่มีแฟน
เออกูไม่ถามละ
<laughs>
ตอบกวนส้นตีนกูจัด ไอ้เหี้ย
เอาก็ไม่มี
ตลกพอใจพอใจ
เอามันต้องให้ตอบยังไงอะไม่มีแฟนแล้วถามว่าทำไมไม่มีก็ก็ไม่มี
ไม่ไม่มีคนมาจีบเลยเหรออะไรอย่างนี้
ฮะไม่มีไม่มี
ไม่มีก็ไม่มีต่อไปนะ
โอ้โหแล้วพี่เค้กมีแฟนยัง
ไม่มีค่ะ
เออสมควรละ
เออแล้วแต่
<laughs>
ไอ้เหี้ย แต่
ชอบอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยพี่มันตีกลางเนี่ย หืมอุ้ยมันแข็งอะไรเนี่ย โอ้
เจอ ไม่ล้างนะ
พี่มีเกาะไหมเฮ้ยเชื่อ สวยครับ
เมื่อกี้พี่กล่าวไว้แล้วไง
เก่งมากครับพี่
แต่ว่าไม่ได้กดล้างไปเลยนะเมื่อกี้ สวยครับ
สวยครับสวยครับหมายถึงพี่อะสวยนะ
เออปกติแหละใครๆเขาก็ชม
<laughs> แต่มีเสียอาการนะ ฮะ
ใครๆเขาก็ชมพี่
มียิ้มนะมียิ้มนะเสียงเสียงดูยิ้มยิ้มนะ
เขาชมพี่กันทุกคนอะ ไม่ได้ยิ้มไม่ไม่ได้ยิ้มเลย
อ่ะปกติมีคนมาชมเขินไหม
เขินหมดแหละเขิน
อ๋อ นึกว่ามีใจเลยเสียอาการกับเรา
เอ้ยมันติดคืออะไรวะน่ะ
เออจริง อุ้ยมีล้างด้วย
ล้างไปแล้วนะ
ทำไมพี่เวอร์จังอะ
วิกด้วยขอบคุณค่ะพี่เหมียวขอบคุณนะคะ
เฮ้ย
เอ้ยกดล้างไปแล้วไม่มีแล้ว
พี่เป็นสตรีมเมอร์ RoV มากี่ปีแล้วเนี่ย
เป็นมาประมาณสองปีแล้ว
สองปี
ใช่ครับฝึกเล่นได้หกเดือน
คือยังไงวะเล่น RoV มาสองปีแล้วฝึกเล่นหกเดือน
ป่าแล้วเล่นฝึกเล่นมาประมาณสามปีละ
อ่ะฮะแล้วพี่ชอบเล่นตัวอะไรสุด
ก็สามปีชอบเล่นตัวนี้แหละ
อาญาเนี่ยนะ
ใช่โหลดมาก็เล่นตัวนี้เลย
เล่น RoV ครั้งแรกตอนอาญาเข้าเกม
สบายอ่ะ ใช่ ครับ
แล้วพี่มีสเปคไหมแบบ ชอบชอบเมียนาคอสอะไรอย่างงี้ไหม
มีมี
ไหนไหนพี่ชอบคนแบบไหน
หมายถึงชอบอะไรหมายถึงตัวละครใน
ชอบ
RoV หรอ
ชอบชอบเมียนชอบเมียนตัวอะไรครับ
ไม่ได้ชอบเมนชอบตัว
อ๋อชอบตัวอะไรชอบตัวอะไร
ชอบฉลาม
เอ้ย
ตัวมันพิวดี
อ้าวแล้วไม่ชอบคนเล่นฉลามเหรอ
คนเล่นฉลามมันเยอะอะก็เลยไม่ชอบ
อ้าว
ปกติเป็นคนรักเดียวใจเดียว
เอามันดิเนี่ย เฮ้ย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 มีวงมีวาร์ปนะ
แฟนก็ไม่มีทำมารักเดียว
ไม่เวลาเรามีแฟนเราก็รักเดียวไงพี่แคท
เออจริงแฟนก็ไม่มีทำมาเป็นรักเดียวอะไรของพี่เนี่ย
<laughs>
พี่ไหวปะ
ก็หมายถึงถ้ามีแฟนก็รักเดียวปะวะ
อ๋อคือถ้ามีแฟนก็รักเดียวนะ
เออ
แล้วเมื่อไหร่จะมีอ่ะ
<laughs> เมื่อนั้นแหละ
เมื่อนั้นแหละ <laughs> เมื่อนั้นนี่เมื่อไหนเมื่อนี้หรือเปล่า
พี่จะมาเป็นเหรอคะน้องพี
เฮ้ยอันนี้พี่จีบผมเหรอ
เปล่าพี่พูดเล่น
กวนตีนขมับแม่ง
โอ้ เฮ้ยอย่ามาเล่นกับใจได้ไหม
ไม่เล่นกับใจเล่นเกม
อ๋อโอเคโอเค เออมันก็พูดจริงเหรอวะ <laughs> มันก็เล่นเกมอยู่ พี่ขำอะไรพี่ขำอะไร
ขำเฉย
อ๋อคือแบบมีความสุขอะดีแบบเล่นกับใจคนอื่นฮะ
ๆขำตัวเองที่มันต้องมาพูดอย่างนี้
อ๋อ เออเหมือนกัน
ไม่เคยพูดว่ะ
เค้กเป็นตัวเองเค้กผิดตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากโลกดีอยากโลกดี
ปกติเล่นเมดแล้วมันบางไง ถ้าเล่นเมดเมื่อกี้ตายแล้วนะ
ไม่ตาย
พี่ไว้ใจฉลามตัวนี้
โอ้ยมันแรงแท้
เจ็บปะล่ะ
ไม่ต้องกลางเนี่ยเล่นได้เนี่ย
ไม่มี เฮ้ย ทำไมฉลามตัวนี้เล่นเก่งจังคะ เฮ้ย เก่งจังอ่ะ
เล่นเก่งแล้วชอบไหม เฮ้ยไม่ตอบคือ อันนี้คือปฏิเสธ ที่เงียบที่สุด
เก่งมากครับ
โอเค
ขอบคุณที่มาแบกนะคะ
ครับอ๋อคือไล่เลย
ขอบคุณที่มาแบก
คือคือแบบเกมจบแล้วแยกย้ายกันเลยว่างั้น
<laughs> ขอบคุณที่ <laughs> ขอบคุณที่มาแบกพี่นะคะ
เฮียครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็สนุกดีได้เล่นอาญากับน้องพี
เฮียครับขอบคุณที่ให้เล่นด้วยนะครับพี่เค้ก
โอเคเอาไว้วันหลังมาเล่นด้วยกันอีกนะ
เนาะอันนี้คือชวนเพราะว่าอยากให้เล่นด้วยกัน
อยากให้เล่นทุกวัน
อุ้ยผมว่าไม่ใช่แล้วอันนี้คือมีใจ
มีเน็ตค่ะ
อ๋อมีเน็ตมีเน็ตเล่นเกมอ่า
เล่นเกม
<laughs> มีเน็ตเล่นเกมนะโอเคครับพี่อยากนอนยังพี่ง่วงยัง
ง่วงแล้วอืม
โอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยพี่ไปนอนแล้วแต่ก่อนไปเนี่ยพี่ฝากช่องทางติดตามให้หน่อยได้ไหมครับ
ก็ TikTok โอเค stream ช่วงเช้ากับช่วงเย็น ช่วงเช้าก็ประมาณเก้าโมงแล้วก็ช่วงเย็นประมาณสองทุ่มค่ะ
สองทุ่มนี่เย็นเหรอพี่
ใช่เย็น เย็นพี่ไง
อ๋อมันเย็นพี่
อือฮึ
แต่มันค่ำผมมาดิ
<laughs>
<laughs> มันเย็นแบบใดวะก็จบไปแล้วครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมเป็นไงบ้างมันดูกวนดีเนาะเออมันก็สนุกดีนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไซซีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวพักก่อนนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม